อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ความเชื่อ ความศรัทธา พุทธคาถา มหาอาคม ครูบาอาจารย์ท่านให้มันสวด มันภาวนาจะเกิดคุณนักแล สวดอย่างไร บูชาอย่างไร ขอเชิญทุกท่านไปรับชมกันเลยครับ แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ หากจะพูดถึงไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เชื่อว่าหลายท่านคงรู้จักดี ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จากตำบลฉลอง อำเภอศรีชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ตำนานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวปากใต้เลื่อมใสนั้น โดยเชื่อกันว่าสามารถบันดาลโชคลาภความร่ำรวยแก่ผู้บูชา เล่าลือกันอีกว่าไอ้ไข่นั้นขอได้ไหว้รับทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ ซึ่งวิธีการบูชาไอ้ไข่ก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้ศรัทธา โดยวันนี้กระผมก็ได้รวบรวมประวัติความเป็นมา การไหว้ขอพรไอ้ไข่อย่างถูกวิธี และวิธีการแก้บนมาฝากทุกท่านครับ ไอ้ไข่คือใครทำไมมีแต่คนบูชา ไอ้ไข่คือวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์ที่บันดาลโชคลาภและความสุขความสมหวังให้แก่ผู้กราบไหว้ ไม่ใช่กุมารทองอย่างที่เข้าใจกันนะครับ แต่เป็นกุมารเทพ ชาวบ้านเชื่อกันว่าดวงวิญญาณของไอ้ไข่สิงสถิตอยู่ไม้แกะสลักรูปเด็กผู้ชาย ที่ตั้งอยู่ภายในวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่เคยถูกทิ้งร้าง สมัยก่อนเมื่อวัวของชาวบ้านในพื้นที่สูญหาย พวกเขาจะมาบนบานไอ้ไข่และได้วัวคืนทุกครั้งไป ต่อมาจึงเริ่มขอพรเรื่องอื่นๆ เช่น ขอเรื่องโชคลาภ การค้าขาย ปรากฏว่าสมหวังแทบทุกราย จนมีเสียเล่าลือเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ มีผู้ศรัทธาระแวกใกล้เคียง เดินทางมากราบไหว้จนกระทั่งโด่งดังไปทั่วประเทศเลยล่ะครับ โดยเฉพาะบรรดาคอหวยที่มักเดินทางมาขอเลขเด็ดยังไม่ขาดสายทำให้มีบางคนเปลี่ยนมาเรียกไอ้ไข่ว่าพี่ไข่หรือตาไข่นะครับ ประวัติและตำนานของไอ้ไข่วัดเจดีย์ตำนานของไอ้ไข่นั้น เป็นเรื่องเล่าในท้องถิ่นที่เล่าสืบกันมาช้านาน โดยเชื่อว่าไอ้ไข่คือลูกหลานของชาวบ้านที่มาวิ่งเล่นในวัดตั้งแต่เด็กๆ แต่ประสบอุบัติเหตุจมน้ำเสียชีวิต วิญญาณผูกพันกับวัดแห่งนี้ จึงสิงสถิตอยู่ในวัดเจดีย์มาจนถึงปัจจุบัน บ้างก็เล่าว่าในอดีตหลวงปู่ทวด ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เดินธุดงค์มาปักกลดอยู่ภายในวัด ที่พื้นที่ร้างแห่งนี้ ซึ่งก็คือวัดเจดีย์ในปัจจุบัน โดยมีวิญญาณของไอ้ไข่ เด็กผู้ชายวัย9 ถึง 10 ขวบ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวด เดินทางติดตามมาด้วย ภายในวัดแห่งนี้มีสมบัติตามซากโบราณสถานเป็นจำนวนมาก หลวงปู่ทวดจึงให้ไอ้ไข่อยู่ที่วัดเจดีย์เพื่อรักษาสมบัติของวัดสืบเนื่องต่อมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนอีกตำนานเชื่อว่า ไอ้ไข่เป็นลูกศิษย์ที่ติดตามหลวงปู่ทวดมาจากจังหวัดสงขลาเพื่อเดินทางไปพระนครศรีอยุธยา แต่เมื่อเดินทางมาถึงวัดล้าง หลวงปู่ทวดทรงรับรู้ถึงญาณด้วยว่าวัดแห่งนี้จะรุ่งเรืองภายในภาคหน้า จึงสั่งให้ไข่อยู่กับสมภารวัดนี้ เพื่อเฝ้าวัดนี้ เมื่อหลวงปู่ทวดใกล้จะเดินทางกลับมา ไอ้ไข่ที่เคยลั่นสัจจะวาจาว่าจะเฝ้าวัด ได้เดินลงสระน้ำภายในวัดเพื่อปลิดชีพตัวเอง จนกลายเป็นวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ที่เฝ้าดูแลวัดตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ทั้งนี้ หลายคนอาจเข้าใจว่าดวงวิญญาณที่ชื่อไข่ แต่จริงๆแล้วไอ้ไข่เป็นคำที่ชาวบ้านปากใต้ใช้เรียกแทนชื่อเด็กผู้ชาย จึงเป็นที่มาของชื่อไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นั่นเองครับ เรื่องลี้ลับและความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่ แต่เดิม บริเวณวัดเจดีย์เป็นวัดเก่าแก่รกร้าง มีซากอิฐและเจดีย์โบราณที่มีชื่อว่าอายุนานกว่า 1,000 ปี แต่ได้บูรณะใหม่อย่างจริงจังเมื่อปีพ.ศ. 2500 ว่ากันว่าใครมานอนค้างแรมโดยไม่ได้บอกกล่าว ยามค่ำคืนจะมีเด็กมาหยอกล้อ ดึงขาบ้าง ตีบ้าง ชาวบ้านจึงแนะนำให้บอกกล่าวไอ้ไข่ก่อนเสมอ ต่อมาพ.ศ. 2526 หลวงพ่อเทิมเจ้าอาวาสวัดเจดีย์ได้สร้างเหรียญบูชาไอ้ไข่รุ่นแรกขึ้นมา นำไปสู่แรงศรัทธาในการจัดสร้างเหรียญรุ่นต่อๆมา พร้อมกับความโด่งดังของไอ้ไข่ที่เราลือกันปากต่อปากถึงความศักดิ์สิทธิ์ในการบนบานไหว้ขอเรื่องสิ่งต่างๆด้วยล่ะครับ วิธีการบูชาไอ้ไข่อย่างถูกวิธีนะครับ และบูชาให้สมหวัง สำหรับผู้ที่ต้องการบูชาและบนบานไอ้ไข่วัดเจดีย์ให้ซื้อดอกไม้ธูปเทียนและทองคำเปลวตามกำลังศรัทธาก่อนจะจุดธูป3 ดอกสวดบูชาพระรัตนตรัยและสวดบวชนมัสการพระพุทธเจ้านะครับ หลังจากสวดบทข้างต้นเรียบร้อยแล้วให้ตั้งจิตสมาธิเรียกชื่อไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์และสวดพระคาถาของไอ้ไข่นะครับ แล้วก็ค่อยเริ่มอธิษฐานขอพรให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการแล้วจึงนำเอาทองคำเปลวไปติดที่ไม้แกะสลักรูปไอ้ไข่ เคล็ดลับในการบนบานแนะนำให้ขอทีละเรื่องนะครับและบอกให้ชัดเจนเช่นหากของานให้ได้งานก็ต้องระบุด้วยว่าเป็นงานประเภทใดภายในระยะเวลานานเท่าไหร่หากขอให้ขายของได้กำไรก็ให้ระบุด้วยว่าอยากได้เดือนละเท่าไหร่ซึ่งจะกลายเป็นที่มาของคำเก่าที่ว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ขอได้ไหว้รับนั่นเองล่ะครับ สิ่งสำคัญที่สุดของผู้กราบไหว้ไอ้ไข่เราต้องยึดถือเป็นที่ตั้งคือการมีสัจจะ เมื่อสิ่งที่บนบานไว้สำเร็จผลลุล่วง ก็ต้องมาแก้ไขแก้บนตามที่รับปากไว้ด้วยนะครับซึ่งสอดคล้องกับตำนานไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ เมื่อครั้งที่สัจจะวาจาต่อหลวงปู่ทวดว่าจะดูแลรักษาวัดเจดีย์ทำให้เชื่อว่าไอ้ไข่ชอบคนที่มีสัจจะใจนักเลงพูดคำไหนคำนั้นนะครับ วิธีแก้บนไอ้ไข่วัดเจดีย์และของแก้บนที่ควรมีนะครับ สำหรับวิธีแก้บนให้นำของแก้บนมาให้ไอ้ไข่และจุดธูป1ดอกเท่านั้น ส่วนบทบูชาพระรัตนตรัยสวดบทพระนมัสการพระพุทธเจ้าและสวดบทบูชาไอ้ไข่เหมือนสวดบทข้างบนที่เราได้นำเสนอไปแล้วนะครับหลังจากนั้น กล่าวว่า ข้าพเจ้า ได้บนบานเรื่อง บอกเก่าเรื่องที่เราเคยบนบานไว้ บัดนี้ด้วยบารมีของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ทำให้สมปรารถนาแล้วทุกประการ ข้าพเจ้าได้นำของมาถวายเพื่อแก้บนด้วยสัจจะจะเป็นที่ตั้งขอให้การบนบานครั้งนี้ขาดจากกันนับตั้งแต่บัดนี้ต้นไปด้วยเทอญ สิ่งของที่มักผู้เลื่อมใสนำมาแก้บนที่วัดเจดีย์โดยเชื่อว่าไอ้ไข่ชื่นชอบได้แก่ 1 ประทัด 2 รูปปั้นไก่ชน 3 ชุดทหาร 4 ชุดตำรวจ 5 ของเล่นเด็กผู้ชาย 6 น้ำแดง 7 ขนมเปี๊ยะ 8 กองยาวแก้บน 9 มโนราแก้บน ส่วนวิธีบูชาไอ้ไข่แบบพกพานะครับบูชาที่บ้านต้องเตรียมอะไรบ้าง ปัจจุบันไม่มีแต่เพียงผู้มีศรัทธาจากทั่วสารทิศเดินทางไปไหว้ขอพรไอ้ไข่ถึงวัดเจดีย์เพียงเท่านั้นนะครับแต่อีกจำนวนไม่น้อยได้เช่าบูชาวัตถุมงคลไอ้ไข่มาพกติดตัวหรือบูชาไว้ที่บ้าน สำหรับการบูชาไอ้ไข่แบบพกพามีข้อปฏิบัติและสิ่งที่ต้องจัดเตรียมดังนี้ อันดับแรกเลยวางหิ้งบูชาไอ้ไข่ให้ต่ำกว่าหิ้งพระประจำบ้านนะครับโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกและทิศเหนือ ไม่ควรวางหิ้งบูชาไว้ใต้บันได ไม่หันหน้าไปทางห้องน้ำหรือห้องครัวนะครับ รักษาความสะอาดของหิ้งบูชาอยู่เสมอ ไม่ควรคล้องพวงมาลัยที่องค์ไอ้ไข่ กระถางธูปหนึ่งกระถางเชิงเทียนหนึ่งคู่แจกันดอกไม้หนึ่งคู่พานหรือภาชนะสำหรับวางของไหว้ต่างๆซึ่งแยกออกจากของใช้ในครัวนะครับ ของที่นำมาถวายได้แก่ขนมผลไม้น้ำแดงนมชุดทหารเด็กหรือของเล่นต่างๆ เลือกถวายในวันพระวันอังคารหรือวันเสาร์ จุดธูป3ดอกเมื่อต้องการบูชาหรือบนบาน จุดธูป1ดอกเมื่อต้องการแก้บนนะครับ ภายใต้กระแสความเลื่อมใสที่บุคคลมีต่อไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ นำไปสู่พิธีกรรมความเชื่อคาถาและวิธีการบูชาไอ้ไข่ซึ่งเป็นความศรัทธาของส่วนบุคคลนะครับ และที่พึ่งพาทางใจอยู่ในสัมมาอาชีพเพราะสิ่งที่จะขอพรหรือบนบานต้องเป็นเรื่องสุจริตเท่านั้น เหนือสิ่งอื่นใดกุศโลบายทางธรรมผู้ที่บูชาไอ้ไข่ต้องยึดมั่นคือการมีสัจจะวาจาซึ่งถือเป็นข้อปฏิบัติที่สำคัญที่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำบ้านได้เลยครับ สุดท้ายนี้นะครับผมจะพาทุกท่าน มากล่าวคำสักการะบูชาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์กันนะครับ ขอทุกท่านตั้งสมาธิตั้งจิตนึกถึงไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ แล้วเรามากล่าวคำสวดมนต์พร้อมกันเลยครับ ข้าพเจ้า ขออาราธนาบารมี30ทัศ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เสด็จนิพพานไปแล้ว มากยิ่งกว่าเม็ดกรวดเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรทั้งสี่ ด้วยเดชะพระพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ พระสังฆานุภาพ พระบารมีพระโพธิสัตว์ พระปัจเจกโพธิสัตว์เจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย และพระบารมีขององค์พระสมณโคดมบรมครู อีกทั้งองค์เทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาล ขอท่านทั้งหลายได้โปรดส่งพลังมาประสิทธิยังตัวข้าพเจ้า เพื่อให้การสวดพระคาถาบทนี้มีความสำเร็จ และศักดิ์สิทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ สาธุ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติอิติ กุมารไข่เจดีจะมหาเถโร ราภะราภาภะวันตุเม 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 อิติอิติ กุมารไข่เจดีจะมหาเถโร ราภราภาพระวันตุเม ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย อีกทั้งองค์เทพเทวดา ทั่วทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล ได้โปรดเสด็จมาเป็นประธานในการขอพรในครั้งนี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 ข้าพเจ้าขออธิษฐานจิต ขอพรกับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ข้าพเจ้าขอบนบานต่อไอ้ไข่ ขอไอ้ไข่ได้โปรดประทานพรให้ข้าพเจ้า ได้สำเร็จดังที่อธิษฐานขอพรไว้ด้วยเทอญ หากทุกอย่างเป็นไปตามคำอธิษฐานแล้ว ข้าพเจ้าจะมาแก้บนด้วยเครื่องสักการะบูชา ตามที่ข้าพเจ้าได้บนบานศาลกล่าวไว้ ขอพรทั้งหลายจงสำเร็จเป็นจริงทุกประการด้วยเทอญ สาธุ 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 อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ